เรียนผู้ปกครองและก็สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ดิฉันนางสุวรรณรัตน์วันเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งยาวคำโปรย ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการสื่อสาร สร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะ สืบเนื่องจากโรงเรียนบ้านทุ่งยาวคำโปรยของเรา ได้ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยมีคุณครูติดเชื้อ 1 ราย นักเรียนติดเชื้อ 2 ราย และผู้ปกครองติดเชื้อจำนวน 2 ราย เนื่องจากคุณครูและก็นักเรียนได้กักตัวที่โรงเรียน และบางส่วนก็กักตัวที่บ้านตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน ถึงวันที่ 18 กันยายน 2564 เป็นระยะเวลา 14 วัน โดยระหว่างนั้นทางโรงเรียนและก็ผู้นำชุมชนได้มุ่งมั่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดระบาดเป็นสำคัญ จึงทำให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนเกิดขึ้นอย่างไม่ต่อเนื่อง แต่ก็ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านได้มีความเข้าใจและเห็นถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นของคณะครู ผู้บริหารคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ดังนั้นก็ขอให้เหตุการณ์และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นบทเรียนที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ การเฝ้าระวัง และเป็นเหตุการณ์เพื่อสร้างความสามัคคีของทุกท่าน ให้เกิดพลังร่วมกันในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิดไปด้วยกันนะคะ ในช่วง 14 วันของการกักตัวนั้น ทางโรงเรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่ และแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดจากทุกฝ่ายให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ในเรื่องของอาหารในการกักตัวของนักเรียนและคุณครู การแจกเงิน 2,000 บาท ซึ่งทำให้ถึงมือผู้ปกครองทุกคนเลย และก็มีการนำส่งนมของโรงเรียนให้ถึงบ้านกันทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ดูแลเอาใจใส่และดำเนินภารกิจด้วยความเข้าใจห่วงใย แล้วก็พร้อมส่งกำลังใจให้กับผู้บริหารครูนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งยาวคำโปรยทุกคน ให้สามารถมีกำลังใจแล้วก็ก้าวข้ามวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยดีค่ะสำหรับภารกิจของโรงเรียนในการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน จึงได้นำเสนอในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือการ PLC ซึ่งเป็นกิจกรรมประจำของโรงเรียนบ้านทุ่งยาวคำโปรย แม้กระทั่งในช่วงระยะเวลาที่กักตัวในวันที่ 14 กันยายน ผ่านแอปพลิเคชัน LINE จึงได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ ก็ขอแจ้งแนวปฏิบัติให้กับผู้ปกครองและก็นักเรียนได้ทราบ ในช่วงระยะ ในช่วงระหว่างวันที่ 20 กันยายน ถึง 30 กันยายน คุณครูประจำชั้นนะคะ ผู้อำนวยการได้มอบหมายให้คุณครูประจำชั้นได้ร่วมกันวางแผนกับผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่เหมาะสมและปลอดภัยกับทุกคน และเห็นพ้องต้องกันกับทุกฝ่ายค่ะ 2. คุณครูทุกท่านได้เข้าร่วมการประชุมในเรื่องของการวัดและประเมินผลในช่วงสถานการณ์โควิด โดยผ่านโปรแกรม Zoom และคาดว่าทุกท่านก็จะได้นำมาใช้ในการวัดประเมินผลนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งยาวของเรา 3. เรื่องการดำเนินการของแจกเงินอาหารกลางวัน ขอแจ้งในเบื้องต้นว่าเราจะดำเนินการในวันที่ 27 กันยายน ทั้งนี้ทั้งนั้นทางผู้อำนวยการและก็คณะครูเข้าใจถึงภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ก็จะพยายามดำเนินการให้เร็วที่สุด และก็อยู่บนความปลอดภัยของทุกคนค่ะ 4. จะมีการสำรวจความพร้อมและความต้องการการช่วยเหลือในเรื่องของจัดการเรียนการสอน และก็ความพึงพอใจในช่วงการบริหารงานในช่วงสถานการณ์โควิด เพื่อจะได้ร่วมกับผู้ปกครองในการวางแผนการจัดการเรียนการสอนให้ตรงตามความต้องการมากที่สุด และเชื่อว่าการเรียนการสอน ถึงแม้นักเรียนจะอยู่ที่บ้าน นักเรียนก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ และก็เรียนรู้ในเรื่องของทักษะชีวิตได้มากขึ้นนะคะ โอกาสนี้ในนามของผู้บริหารและก็คณะครูโรงเรียนบ้านทุ่งยาวคำโปรย ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างความสามัคคีให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ สามารถก้าวข้ามปัญหานี้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านได้ปรับตัวเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ และมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านค่ะ